ยินทริยังนะมามิหัง คาถาสี่บทนี้ไปทางใดๆท่อง ขึ้นเครื่องก็ได้ลงน้ำก็ได้ ทางบกก็ได้ อาศัย นี่ ธรรมะมีอีกสามข้อ
ค่ะ
อาตมาให้สิ่งของนิดหน่อย ไม่พอใจ จะให้ธรรมะอีกสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัส ไม่ให้ทำบาป
ค่ะ
ข้อที่สองให้ทำบุญ
ค่ะ
พวกท่านทั้งหลายได้ทำบุญแล้ว
ค่ะ
ข้อที่สองข้อทำบุญ ข้อที่สามก็ทำจิต ให้ผ่องใส ข้อที่สามนี่สำคัญมาก
ค่ะ
จิตให้เบิกบาน
ค่ะ
ไม่ต้องเศร้าหมอง เศร้าหมองเงินไม่มา <laughs> ถ้าเบิกบานแล้วมาเอง
เออ
จริงๆเบิกบาน
ให้เบิกบานนะคะ
ใจเบิกบาน
ต้องเบิกบาน
เอาละสามข้อพอ
ค่ะสา
สาธุ
ธุ